สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเมย์มีกิจกรรมการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย เรื่องเดินตามแนวที่กำหนดได้ โดยครูเมย์จะให้เด็กๆนะคะ เดินซิกแซก แต่เอ๊ะ จะเป็นยังไงนั้นตามครูเมย์ไปชมกันเลยค่ะ
การเตรียมตัวก่อนทำกิจกรรมนะคะ ให้เตรียมสถานที่โล่งกว้าง พื้นเรียบ เช่น ลานกว้าง สนาม หรือห้องที่มีพื้นที่เพื่อให้เด็กสามารถทำกิจกรรมอย่างสะดวกและมีความปลอดภัยค่ะ อุปกรณ์หรือสิ่งของที่ผู้ปกครองสามารถหาได้ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ กระป๋องแป้ง ขวดนม หรือจะเป็นตะกร้าหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถวางเป็นสิ่งกีดขวางให้เด็กๆได้ เอามาวางเพื่อให้เด็กๆเดินซิกแซกโดยวางในระยะเท่าๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบบัว วันนี้หนูจะมาเดินตามแนวที่กำหนดค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ เดินตามแนวที่กำหนด เป็นการเดินซิกแซกนะคะ โดยที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โดยไม่ชนสิ่งกีดขวางค่ะ เดินกลับมาอีกรอบได้เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยไม่ชนสิ่งกีดขวาง เก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย ผู้ปกครองพาเด็กๆไปฝึกก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆคล่องแล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครูเมย์ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ ครูเมย์รอชมความเก่งของเด็กๆอยู่ค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ช่วยในการประเมินนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย